หลังจากข้าตายทั้งครอบครัวดีใจกันใหญ่เพียงเพราะข้าเกิดใหม่เป็นอาชาเทพมารและยังปลุกระบบกลืนกินวิวัฒนาการได้อีกด้วยไม่เพียงแต่วิวัฒนาการเป็นวัวอสรพิษคราเมโตหลัวได้และราชันอสรพิษวิญญาณหยกที่มีพิษร้ายแรงแม้กระทั่งอสรพิษล่าแกะอสูรหินระดับเทพก็ยังวิวัฒนาการได้แต่ต้องอาศัยการกลืนกินอย่างต่อเนื่องจึงจะสำเร็จด้วยการสนับสนุนจากพ่อผู้มีทรัพย์สินนับหมื่นล้านข้าพุ่งขึ้นไปถึงอันดับสามสิบทันทีไม่คิดว่าร่างใหญ่โตขนาดข้าจะถูกมนุษย์สิบกว่าคนล่าสังหารที่แท้ข้าถูกคนชื่อบอสลูตั้งค่าหัวสิบล้านเพื่อจับตัวในหัวข้าพลันปรากฏชื่อหนึ่งขึ้นมาคือลู่สวินที่เคยหลอกลวงข้าไอ้เท็ดดี้น่ารังเกียจตัวนั้นจิตสังหารพลันพลุ่งพล่านในใจทันทีขณะเดียวกันก็รู้สึกตลกมากนางลู่เสวียอีนี่มันดูถูกข้าเกินไปแล้วข้าเคลื่อนร่างไล่ตามคนกลุ่มนั้นไปอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันหน่วยที่กำลังค้นหาร่องรอยข้าก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวแว่วๆมาจากข้างหลังชายหน้าบากหัวหน้ากลุ่มตกใจเขากำปืนลูกซองในมือแน่นหันขวับไปทันทีตะโกนไปยังความมืดมิดข้างหลังใครน่าออกมาสมาชิกในหน่วยรีบส่องไฟฉายไปข้างหลังทุกคนกำปืนลูกซองในมืออย่างตึงเครียดเพราะในป่าลึกมักจะมีสัตว์ป่าออกมูลหากประมาทนิดเดียวก็อาจถึงตายได้ก็นะคนพวกนี้เป็นพวกพรานเถื่อนจึงติดนิสัยระมัดระวังเมื่อเห็นว่าทุกคนรู้ตัวแล้วข้าซึ่งไม่ได้คิดจะลอบโจมตีอยู่แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนร่างออกมาจากความมืดข้าชูคอสูง เจ็ดแปด เมตรเผยให้เห็นหัวสีดำทมิฬร่างกายอันใหญ่โตเปิดเผยออกมาทั้งหมดเมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็ตกตะลึงต่างพากันสูดหายใจเข้าลึกๆแม้กระทั่งสมาชิกบางคนที่ขี้ขลาดยิ่งตกใจจนหน้าซีดเผือดล้มลงนั่งกับพื้นชั่วขณะหนึ่งกลุ่มคนในหน่วยก็เกิดความโกลาหลนี่มันไม่ตรงกับเป้าหมายที่พวกเขาตามหาอย่างสิ้นเชิงเพราะงูยักษ์ย้ายในวิดีโอเมื่อไม่นานมานี้ยาวไม่ถึงยี่สิบเมตรด้วยซ้ำขณะที่หน่วยนี้กำลังโกลาหลดวงตางูอันเย็นชาของข้าก็จับจ้องไปยังเหยื่อตรงหน้ากลุ่มนี้พวกเจ้ากำลังตามหาข้าอยู่หรือเมื่อได้ยินคำพูดของข้าหน่วยพรานเถื่อนกลุ่มนี้ยิ่งตกใจจนตาค้างข้าเคลื่อนร่างทันทีพุ่งเข้าใส่เจ้าพวกนี้อย่างรวดเร็วที่ทำให้ข้าพูดไม่ออกยิ่งกว่าคือเจ้าพวกนี้ยังไม่ได้สติกลับมาเลยคนที่ได้สติกลับมาก่อนคือชายหน้าบากหัวหน้าหน่วยใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตะโกนเสียงสั่นยิงรีบยิงสิวะด้วยความตื่นตระหนกชายหน้าบากลั่นไกใส่ข้าโดยสัญชาตญาณเห็นเพียงกระสุนปืนลูกซองกระทบร่างข้าไม่ได้มีภาพเลือดกระฉูดออกมาตรงกันข้ามกลับมีประกายไฟแลบแปลบปลาบขณะเดียวกันก็มีเสียงโลหะกระทบกันดังกังกังส่วนความเจ็บปวดรุนแรงที่ส่งมาจากร่างกายทำให้ข้าพุ่งเร็วขึ้นไปอีกชายหน้าบากเห็นกระสุนทำอะไรข้าไม่ได้ก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงทว่าสถานการณ์ตรงหน้าไม่เปิดโอกาสให้เขาคิดมากเมื่อเห็นข้าเร็วขึ้นเขาก็ลั่นไกอย่างหวาดกลัวเช่นเดียวกันสมาชิกคนอื่นๆที่ได้สติกลับมาแล้วเมื่อเห็นข้าพุ่งเข้ามาก็เริ่มยิงอย่างบ้าคลั่งด้วยความหวาดกลัวและตื่นตระหนกกระสุนหนาแน่นราวกับห่าฝนกระทบร่างข้าจนเกิดประกายไฟนับไม่ถ้วนข้าก็ถูกเจ้าพวกนี้ยิงจนแยกเขี้ยวคำรามความโกรธก็สะสมถึงขีดสุดเช่นกันโชคดีที่ศัตรูเหล่านี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วสะบัดหางใหญ่โตทรงพลังทันทีกวาดออกไป เสียงร้องโหยหวนหลายสายดังขึ้นทันทีมีคนห้าหกคนหลบหางใหญ่ของข้าไม่พ้นพร้อมกับเสียงกระดูกหักกระเด็นออกไปสมาชิกหลายคนร่วงกระแทกพื้นอย่างน่าอนาถกระดูกสันหลังถูกข้าฟาดจนหักสมาชิกที่เหลือซึ่งรอดตายอย่างหวุดหวิดเมื่อเห็นฉากนี้ยิ่งตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อพวกเขาถอยหลังอย่างต่อเนื่องด้วยความหวาดกลัวถึงกับมีความคิดอยากจะวิ่งหนีแต่พวกเขากลับพบอย่างน่าตกใจว่าขาไม่ยอมขยับตามคำสั่งมีคนหนึ่งถึงกับฉี่ราดด้วยความกลัวในที่สุดภายใต้การจ้องมองอันเย็นชาของข้าชายหน้าบากหัวหน้าก็โยนปืนลูกซองในมือทิ้งทันทีคุกเข่าลงตรงหน้าข้าเสียงดังตุ๊บท่านพญางูโปรดไว้ชีวิตด้วยพวกเราไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินท่านจริงๆขณะที่พูดชายหน้าบากก็โขกหัวให้ข้าไม่หยุดท่านพญางูได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะข้ามีแม่แก่แปดสิบอยู่ข้างบนข้างล่างก็มีลูกเล็กๆร้องหิวนมอยู่ขอรับเมื่อเห็นหัวหน้าไร้ซึ่งศักดิ์ศรีขนาดนี้สมาชิกที่เหลือก็พากันโยนปืนลูกซองทิ้งคุกเข่าลงกับพื้นร้องขอชีวิตเมื่อเห็นฉากนี้ข้าที่กำลังโกรธจัดก็ถึงกับพูดไม่ออกไม่คิดว่าคนที่มาหาเรื่องตัวเองเหล่านี้ที่แท้แต่ละคนล้วนมาจากครอบครัวยากจนแน่นอนคำโกหกแบบนี้ข้าย่อมไม่มีทางเชื่อดังนั้นข้าจึงอ้าปากกว้างเท่ากระด้งทันทีกัดคนหนึ่งขาดเป็นสองท่อนในคำเดียวเลือดอุ่นๆสาดกระเซ็นออกมาอ้าปากกว้างเท่ากระด้งอีกครั้งพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวนดังขึ้นข้ากัดคนหนึ่งขาดเป็นสองท่อนอีกสี่คนที่เหลือเมื่อเห็นฉากนี้ก็ตกใจอยากจะวิ่งหนีแต่ข้าไม่ให้โอกาสพวกเขาฟาดหางยักย้ายออกไปอย่างแรงภายใต้สถานการณ์ที่ข้าไม่ยั้งมือฟาดทั้งสี่คนตายคาที่ทันทีหกคนที่หมดสภาพต่อสู้ไปนานแล้วที่อยู่ไกลออกไปแม้จะหวาดกลัวอย่างยิ่งแต่ก็ทำได้เพียงรอความตายอยู่กับที่โดยเฉพาะเมื่อเห็นข้าเข้าใกล้ยิ่งพากันกรีดร้องด้วยความกลัวทว่าความเร็วของข้ากลับไม่เร็วตรงกันข้ามกลับจงใจเคลื่อนร่างอย่างเชื่องช้าความรู้สึกรอความตายแบบนี้ทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนมีสามคนถูกข้าทำให้ตกใจกลัวจนตายอีกสองคนถูกข้าฟาดตายด้วยหางเดียวหลังจากทำทั้งหมดนี้เสร็จข้าถึงได้พยักหน้าอย่างพอใจไม่ได้คิดจะเก็บกวาดศพเพราะสัตว์ป่าในป่าจะช่วยข้าเก็บกวาดสนามรบเองข้าเคลื่อนร่างอันใหญ่โตด้วยอารมณ์เบิกบานออกจากป่าทึบแห่งนี้แต่ข้าเพิ่งจากไปไม่นานก็ได้ยินเสียงหัวเราะดีใจจนน้ำตาไหลดังมาจากข้างหลังฮ่าฮ่าข้ายังไม่ตายข้ายังไม่ตายโว้ยเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะนี้ข้าก็ชะงักไปรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยพอมองกลับไปที่แท้ก็มีเล็ดรอดไปตัวหนึ่งจริงๆตรงเข้าไปซ้ำดาบทันทีจากนั้นก็เริ่มขยายขอบเขตอาณาเขตของตัวเองต่อไปและทิ้งกลิ่นอันรุนแรงไว้กระบวนการนี้ราบรื่นมากเพราะร่างข้าใหญ่โตเกินไปในป่าทึบหากเจอนักล่าขนาดใหญ่ก็ล้วนตกใจหนีหายไปสองชั่วโมงต่อมาข้าขยายอาณาเขตสำเร็จเป็นรัศมีสิบลี้ประมาณห้ากิโลเมตรทำทั้งหมดนี้เสร็จข้าถึงได้กลับเข้ารังของตัวเองคืนนี้ข้าไม่ได้เลือกลงน้ำเมื่อคืนวันที่สองมาถึงข้าไปที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็กเป็นอันดับแรกกินหมูสองร้อยตัวที่ส่งมาไม่คิดว่าระหว่างทางกลับจะเจอคนอีกสิบกว่าร่างพร้อมกับเสียงตะโกนดังลั่นพี่น้องทางนี้มีเสียงเคลื่อนไหวเมื่อได้ยินเสียงมนุษย์ข้าแม้ใจจะหนักอึ้งแต่ก็ไม่ได้เลือกที่จะหนีแต่กลับเลื้อยพันต้นไม้อย่างรวดเร็วไม่กี่นาทีต่อมา ข้าก็เห็นร่างสิบกว่าร่างวิ่งมาจากไกลๆคนเหล่านี้ก็สะพายปืนลูกซองเช่นกันแถมอาวุธยังดีกว่าสิบกว่าคนเมื่อคืนเสียอีกมีปืนลูกซองปืนพกปืนลูกซองสั้นและ เค สี่สิบเจ็ด ชายหนุ่มร่างกำยำหน้าตาดุดันคนหนึ่งขมวดคิ้วกล่าวข้ามั่นใจว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวที่นี่ตามข้อมูลที่ผู้ว่าจ้างให้มาแถวนี้คือรังของอาชาสีดำทมิฬตัวนั้นคนอื่นๆต่างพยักหน้าจากนั้นก็เริ่มใช้ไฟฉายค้นหาอย่างละเอียดรอบๆข้าที่พันอยู่บนต้นไม้ใหญ่ฟังดูก็รู้ว่าเป็นคนอื่นจ้างมาอีกแล้วต้องเป็นนางสารเลวลู่เสวียอีนั่นแน่ข้าเดิมทีอยากจะค่อยๆพัฒนาอย่างเงียบๆรอจนไร้เทียมทานค่อยออกโรงแต่นางสารเลวลู่เสวียอีนี่กลับคิดจะมาฆ่าข้าครั้งแล้วครั้งเล่าถึงแม้ข้าจะไม่เห็นคนเหล่านี้อยู่ในสายตาแต่ความโกรธของข้าก็ถูกจุดติดขึ้นมาโดยสมบูรณ์แล้วข้าตัดสินใจว่าหลังจากจัดการคนเหล่านี้แล้วจะไปฆ่านางลู่เสวียอีนี่เสียถึงจะสามารถขจัดต้นตอของปัญหาได้อย่างสิ้นเชิงใต้ต้นไม้พลันมีเสียงอุทานตกใจดังขึ้นหลายครั้งพี่ใหญ่แถวนี้มีร่องรอยการเคลื่อนไหวของงูยักษ์ได้ยินดังนั้นคนสิบกว่าคนที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็พากันระวังตัวขึ้นมาเมื่อเห็นฉากนี้ข้าค่อยๆปรับกล้ามเนื้อทั่วร่างรอจนกระทั่งมีคนหนึ่งเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่ข้าอยู่ก็อ้าปากกว้างเท่ากระด้งทันทีกัดคนผู้นี้จากบนลงล่างขาดเป็นสองท่อนคนอื่นๆต่างพากันได้สติกลับมาพวกเขาต่างจ้องมองตาค้างไปยังร่างที่พันอยู่บนต้นไม้ใหญ่หัวงูใหญ่โตงูยักษ์ย้ายสีดำทมิลมหือมาที่ห้อยอยู่กลางอากาศเมื่อพวกเขาเห็นปากกว้างเท่ากระด้งของข้ายังมีเลือดหยดอยู่ดวงตางูสีแดงก่ำคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมาที่พวกเขาต่างก็อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆแต่พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นพวกโหดเหี้ยมที่หากินบนคมดาบไม่ได้เศร้าโศกเสียใจกับการตายของเพื่อนร่วมทีมเลยแม้แต่น้อยกลับกันสายตากลับมองสำรวจข้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นและขบขันมังกรตาเดียวหัวหน้าหน่วยถึงกับปลด safety ปืนยิ้มเยาะอย่างเหี้ยมเกรียมใหญ่ก็ใหญ่สิถึงตอนนั้นพวกเราจะได้เรียกเงินเพิ่มจากผู้ว่าจ้างได้ง่ายๆเมื่อได้ยินคำพูดของมังกรตาเดียวสมาชิกที่เหลือก็พากันหัวเราะลั่นพี่ใหญ่พูดถูกงูยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ต่อให้เป็นศพขายให้พวกนักวิจัยชีวภาพพวกเขาต้องสนใจมากแน่ๆเมื่อได้ยินคำพูดของพวกเขาข้าอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาด้วยความโมโหใช้ทักษะร่างเหล็กกล้าทันทีและทักษะฟื้นฟูเหนือมนุษย์จากนั้นก็เลื้อยลงมาจากต้นไม้ใหญ่กลับสู่พื้นดินอย่างง่ายดายพร้อมกับการเคลื่อนไหวของข้าปากกระบอกปืนของหน่วยนี้ก็เล็งมาที่ข้ามังกรตาเดียวหัวหน้าหน่วยเห็นดังนั้นยิ่งตะโกนลั่นรวมพลังยิงข้าไอสัตว์ร้ายนี่ซะสิ้นเสียงเสียงปืนชุดหนึ่งก็ดังขึ้นทั่วร่างข้าถูกยิงจนประกายไฟสาดกระจายอานุภาพของปืนลูกซองสั้นนั้นมหาศาลจริงๆไม่เพียงแต่พลังทำลายของกระสุนจะสูงแรงปะทะที่ติดมาด้วยก็มหาศาลเช่นกันดังนั้นแม้จะไม่สามารถเจาะทะลุร่างอันใหญ่โตของข้าได้แต่ก็ยิงจนร่างข้าเลือดเนื้อเละเทะเจ็บปวดจนข้าส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธพุ่งเข้าใส่คนสิบกว่าคนนี้อย่างรวดเร็ววินาทีต่อมาข้าก็อ้าปากกว้างเท่าสมองพุ่งเข้าใส่คนเหล่านี้เนื่องจากคนเหล่านี้หลบหลีกได้เร็วเกินไปครั้งนี้ข้าจึงฆ่าไปได้เพียงคนเดียวตอนนี้จึงเหลืออีกสิบเอ็ด คนหน่วยที่ถอยห่างออกไปสีหน้าของทุกคนเริ่มเคร่งเครียดขึ้นพวกเขาเดิมทีคิดว่าข้าไม่มีทางทนได้เกินหนึ่งรอบจะต้องถูกพวกเขายิงจนพรุนเป็นรังผึ้งแต่ข้าไม่เพียงแต่ไม่บาดเจ็บสาหัสกลับกันยังทำให้ข้าโกรธจัดขึ้นไปอีกเมื่อเห็นข้าพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งมังกรตาเดียวหลบเป็นคนแรกเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆก็อยากจะหลบอย่างรวดเร็วเช่นกันแต่ความเร็วของข้าเร็วเกินไป ดังนั้นจึงมีอีกคนถูกหางข้าฟาดโดนฟาดจนกลายเป็นก้อนเลือดเนื้อเละเทะสีหน้าของมังกรตาเดียวบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัวหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาเกรงว่าจะทนไม่ไหวแม้แต่ครึ่งชั่วโมงดังนั้นมังกรตาเดียวจึงสั่งให้เพื่อนร่วมทีมใช้ระเบิดมือที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดสมาชิกที่เหลือต่างพากันหลบหลีกอย่างทุลักทุเลโยนระเบิดหลายลูกมาทางข้าเห็นสถานการณ์เช่นนี้ข้าตกใจฟาดหางออกไปโดยสัญชาตญาณระเบิดสองลูกถูกข้าฟาดกลับไปทันทีส่วนระเบิดอีกสี่ลูกที่เหลือตกลงมาที่กลางลำตัวข้าข้าเคลื่อนร่างโดยสัญชาตญาณแต่ก็หลบไม่พ้นพร้อมกับเสียงระเบิดหลายครั้งดังขึ้นข้าถูกประกายไฟจากระเบิดสี่ลูกกลืนหายไปโดยสิ้นเชิงทว่าหน่วยที่โหดเหี้ยมนี้ก็ไม่รอดเช่นกันเพราะก่อนหน้านี้ข้าฟาดหางส่งระเบิดสองลูกกลับไปในสถานการณ์ที่หลบไม่ทันมีหกคนรับแรงระเบิดของระเบิดไปเต็มๆต้นไม้หลายต้นในบริเวณใกล้เคียงถูกระเบิดจนหักโค่นเมื่อควันดินปืนค่อยๆจางลงมังกรตาเดียวและสมาชิกอีกห้าคนที่เหลือจ้องมองไปยังที่ที่ข้าอยู่ด้วยความตึงเครียดอย่างยิ่งแต่เมื่อพวกเขาเห็นร่างที่เต็มไปด้วยเลือดงูยักษ์ย้ายสีดำที่ดูน่าสังเวชอย่างยิ่งต่างก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเพราะระเบิดสี่ลูกที่พวกเขาโยนไปไม่สามารถฆ่างูยักษ์สีดำมหึมาตัวนี้ได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากข้าพยายามชูคอขึ้นอีกครั้งอย่างยากลำบากหัวงูใหญ่โตที่เต็มไปด้วยเลือดเนื้อเละเทะดวงตาสีแดงก่ำดุจเลือดคู่หนึ่งยิ่งทำให้ผู้คนขนลุกขนพองร่างกายอันใหญ่โตสีดำทมิฬก้อนเนื้อขนาดใหญ่ถูกระเบิดจนหลุดหายไปพื้นที่หลายส่วนของร่างกายถูกระเบิดจนเลือดเนื้อเละเทะทว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคือข้ารับแรงระเบิดมือได้จริงๆและบาดแผลอันน่าสะพรึงกลัวกำลังฟื้นฟูตัวเองด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ถึงสองนาทีบาดแผลอันน่าสะพรึงกลัวทั่วร่างข้าก็ฟื้นฟูกลับสู่สภาพเดิมทั้งหมดแล้วเพียงเพราะข้าใช้ทักษะที่สามคลั่งเลือดพิฆาตความน่าสะพรึงกลัวของคลั่งเลือดพิฆาตก็คือยิ่งบาดเจ็บสาหัสมากเท่าไหร่พลังต่อสู้ก็จะยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเท่านั้นพลังต่อสู้ย่อมรวมถึงพลังป้องกันด้วยดังนั้นข้าที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บสาหัสสภาพกลับดีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนยืนหยัดแข็งแกร่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนฉากที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกตะลึงไปเลยหลังจากได้สติกลับมามังกรตาเดียวที่หนังหัวชาด้านก็ยิ่งสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากตะโกนลั่นรีบหนีสิ้นเสียงมังกรตาเดียวก็วิ่งหนีเป็นคนแรกสมาชิกที่เหลือก็พากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทางตอนมาพยองแค่ไหนตอนนี้ก็น่าอนาถแค่นั้นร่างข้าพุ่งออกไปเสียงดังหวีดหวิวราวกับเงาดำพาดผ่านความเร็วขนาดนี้เกินกว่าความเร็วปกติของข้า เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วเห็นได้ชัดว่าเป็นผลจากทักษะคลั่งเลือดพิฆาตที่เสริมเข้ามาในการต่อสู้อย่างน่าสะพรึงกลัวเพียงไม่กี่ลมหายใจเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังตามมาอีกหลายครั้งใช้เวลาเพียงห้านาทีคนทั้งหกที่หนีไปก็ถูกฆ่าฆ่าตายทั้งหมดแต่ในใจข้ายังคงเต็มไปด้วยจิตสังหารนางสารเลวชาติชั่วข้าต้องเอาชีวิตหมาหมาของเจ้าให้ได้